อ่ะเดี๋ยวเราจะมาใช้ Business Suite นะคะเอ่อแอปตัวนี้ค่ะ เรียก Business Suite นะคะ ในการตั้งเวลาโพสต์ คลิกเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วเรามีอะไรโพสต์นะคะ แล้วก็นั่นไว้นี่ค่ะอ่ะ กดมามันก็จะมีรูปภาพเนาะเราก็เลือกสมมุติว่าวันนี้พี่จะโพสต์อะโลเวล่าอ่ะก็เนี่ยค่ะ ก็ถัดไปเนาะถัดไป ถ้าเรามีหลายเพจเนาะจะเอาเพจไหนพี่จะโพสต์ในโค้ดโค้ดหน่องเนาะก็เนี่ยเรียบร้อยเสร็จ แล้วก็มาเขียนตรงนี้ สมมุติว่าเราเอาข้อมูลมาจากที่ไปก๊อปมาจากบริษัทละอืมอืมไม่มีแป๊บพอนั่นเสร็จใช่ไหมคะ เราก็ไปนี่เลยค่ะ ถัดไปเนาะถัดไป แล้วเนี่ยถ้าเผยแพร่เลยก็กดตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นฉบับล่างนะเขาก็กดตรงนี้นะคะ แต่เราจะกำหนดเวลาแล้วให้เรามากดตรงนี้นะคะ มันจะขึ้นว่าหกโมงสี่สิบเก้านาทีอ่ะหรือเราจะตั้งใหม่ก็ได้อืมเอ่อกำหนดเวลาเนาะเราจะได้เอากี่โมงก็ได้อ่ะสมมุติวันนี้พี่จะเอ่อเอาที่ตอนเที่ยงอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ตอนเที่ยงเนาะเอ่อสี่สิบสามนาทีเหมือนเดิม หรือจะเอาเที่ยงศูนย์ศูนย์อ่ะก็ได้เที่ยงตรงปั๊บนะ อันนี้เป็นนาทีเนาะอันนี้เป็นชั่วโมงนะ เป็นชั่วโมงเราก็กดตอนเที่ยงเที่ยงตรงแล้วก็กดตกลงไปถ้ามันไม่ถูกต้องเดี๋ยวมันจะขึ้นตรงนี้ให้เอง อันนี้พี่พี่เป็นการสมมุติเฉยๆเนาะ ก็เท่ากับตรงนี้พี่เอาสิบแปด สิบแปดก็คือหกโมง หกโมงตรงใช่ไหมคะ แล้วพี่ก็กดตกลง ถ้ามันโอเคมันก็จะไม่ขึ้นสีแดงละ แล้ววันนี้หรือพรุ่งนี้นะ กดลงไปปั๊บ เราก็เลือกวันที่ได้ วันนี้ก็คือไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะ มันก็จะขึ้นให้เลย หรือ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วแต่นะ เนี่ย แค่นี้เองค่ะ มันก็คือการกำหนดเวลาแล้วนะ ก็เรียบร้อย เขาก็จะกำหนดให้พอหกโมงเย็นสี่สิบสามที่เราตั้งไว้มันก็จะนั่น แล้วเราจะทำแบบนี้ซ้ำๆกี่โพสต์ก็ได้ เวลาไหนก็ได้นะ ตกลงประมาณนี้